สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปตรวจเช็คของเหลวในห้องเครื่องยนต์กันนะครับ ซึ่งของเหลวก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนอุปกรณ์อื่นๆทั่วไป หากไม่หมั่นตรวจเช็คก็จะเกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ แล้ววันนี้มีอะไรบ้างที่ผมจะพาไปตรวจเช็ค 6 น้ำของเหลวที่คุณเองก็ต้องรู้ เราไปดูกันเลยครับ กระปุกน้ำมันเบรก การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆ 1 ปีหรือ 40,000 กิโลเมตร การตรวจเช็ค น้ำมันเบรกต้องไม่เกินจุด max และไม่ต่ำกว่าจุด min อีกครั้งนะครับ max กับ min หากน้ำมันเบรกต่ำกว่าเกณฑ์ ให้เปิดฝาเติมน้ำมันเบรก จากนั้นเติมน้ำมันเบรกให้ได้ระดับตามเกณฑ์ที่กำหนด แล้วปิดฝาให้เรียบร้อย ถ้าผ้าเบรกไม่สึกหรือมีจุดรั่ว น้ำมันเบรกจะไม่สามารถหายไปได้ง่าย ๆ ดังนั้นเราควรตรวจสอบก่อนเติมน้ำมันเบรกนะครับ เช็คหม้อน้ำท่อยางและระบบหล่อเย็น ระบบระบายความร้อนถือเป็นอีกหัวใจหลักของเครื่องยนต์ หากระบบระบายความร้อนไม่ดีหรือมีปัญหาอาจทำให้เครื่องน็อกได้ โดยจุดสังเกต F full L low จะต้องไม่สูงกว่า full และไม่ต่ำกว่า low ตรวจสอบรอยรั่วของหม้อน้ำ ท่อยาง และข้อต่างๆ หากตรวจสอบพบว่ามีน้ำไหลซึม ควรรีบแก้ไขโดยด่วน กระบอกน้ำฉีดกระจก ให้เราตรวจสอบรอยแตกรอยรั่ว หากปกติให้ดูระดับน้ำ เติมน้ำให้เต็มกระบอกฉีด เพราะน้ำฉีดกระจกเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุด เพื่อการมองเห็นและทัศนวิสัยที่ดีในการขับรถ เมื่อเราตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาให้สนิทเป็นอันเสร็จเรียบร้อย กระปุกน้ำมัน power ทำการเปิดฝา เช็ดทำความสะอาดก้านวัดระดับน้ำมัน จากนั้นนำกลับที่เดิม แล้วดึงขึ้นมาดู จะเห็นระดับที่ก้านวัด เช็คระดับน้ำมันให้อยู่กึ่งกลางระหว่างร่องพอดี เมื่อตรวจเช็คเรียบร้อยนำกลับเข้าที่เดิม ปิดฝาและทำความสะอาด แบตเตอรี่ หัวใจหลักของการสตาร์ทเครื่องยนต์คือแบตเตอรี่ทำการเปิดช่องเติมน้ำกลั่น สังเกตที่จุดเติมน้ำกลั่นทั้ง 6 จุดแล้วทำการเติมน้ำกลั่นให้เต็มทุกๆช่องเท่ากันตามระดับ น้ำที่เติมต้องเป็นน้ำกลั่นเท่านั้น เพราะน้ำกลั่นเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุ หากใช้น้ำเปล่าที่มีแร่ธาตุอาจส่งผลให้เกิดคราบตะกรันในแบตเตอรี่ และคราบสนิมเขียวที่ขั้วแบต จากนั้นปิดฝาให้เรียบร้อยทำการเช็ดทำความสะอาด ตรวจสอบเครื่องแบตเตอรี่ ให้อยู่ในสภาพที่แน่นหนา พร้อมใช้งาน น้ำมันเครื่องถือเป็นสิ่งจำเป็นของระบบกลไกต่างๆ ในเครื่องยนต์ วิธีการตรวจสอบ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาทำความสะอาด1ครั้ง จากนั้นนำกลับเข้าที่เดิม แล้วดึงขึ้นมาตรวจสอบ จะเห็นจุดสังเกตคือ จุดบอกว่าระดับน้ำมันเครื่อง อยู่กึ่งกลางระหว่างจุดบนและจุดล่าง เมื่อตรวจเช็คว่าอยู่ในระดับปกตินำกลับเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็พร้อมเดินทางแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 6 ของเหลวในห้องเครื่องยนต์ที่ดูไม่ยุ่งยากอย่างคิดไว้ใช่ไหมล่ะครับ เพียงเท่านี้เราก็อุ่นใจในการเดินทาง สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ